ปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาชัยนาทยังคงเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องอยู่ที่ 3,709 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้บานประตูระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาทั้ง 16 บานยังคงระบายน้ำก้อนใหญ่อย่างต่อเนื่องยังไม่มีการปิดนะครับซึ่งน้ำตรงนี้ก็จะไหลไปยังลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างที่จังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีและกรุงเทพมหานครน้ำจากนครสวรรค์ยังคงไหลมาอย่างต่อเนื่องนะครับและแม้ว่าพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทจะไม่มีฝนตกและหลายคนมองว่าชัยนาทนี่ไม่น่าจะมีน้ำท่วมนะครับแต่ว่าถึงวันนี้แล้ว 8 อำเภอ 49 ตำบลของชัยนาทยังคงวิกฤตนะครับโดยเฉพาะที่หมู่ 1 ถึงหมู่ 8 ของอำเภอสัพยานะครับผนังกั้นน้ำที่มีการทำกั้นน้ำเอาไว้หลายจุดนั้นพังลงไปและระดับน้ำนั้นก็วิกฤตทำให้ไปท่วมบ้านเรือนที่ตอนนี้เกือบจะมิดหลังคาแล้วก็มีเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในเขตเทศบาลแม้ว่าน้ำจะยังไม่เข้าท่วมในเขตเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าก็มีการก่ออิฐฉาบปูนกันแล้วนะครับโดยจะเห็นว่าชาวบ้านนั้นก่ออิฐค่อนข้างที่จะสูงเพราะว่ากลัวจากประกาศเตือนภัยในช่วง 1-2 วันนี้ที่ให้เฝ้าระวังระดับน้ำรวมถึงฝนที่อาจจะตกลงมาสมทบได้นะครับแต่ว่าพื้นที่ที่วิกฤตอีกจุดหนึ่งของอำเภอเมืองนะครับนั่นก็คือบ้านกล้วยครับที่นั่นมีชาวบ้านหลายครัวเรือนที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนะครับเพราะว่าเพียงแค่ชั่วข้ามคืนนั้นน้ำนั้นมาเร็วมากจนทำให้พวกเขาต้องอพยพมาอยู่ที่ริมถนนเราติดตามรายงานกับคุณธัญชนกศรีธเนศชัยครับ
ค่ะคุณ Pacharapapon คะที่หมู่1ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทเป็นจุดที่อยู่ใกล้ที่สุดกับเขื่อนเจ้าพระยาเพียงชั่วข้ามคืนระดับน้ำท่วมขึ้นสูงจากบริเวณเข่าท่วมถึงอกกว่า2เมตรชาวบ้านต้องรีบขนของหนีน้ำมาอาศัยอยู่ตามไหล่ทางกว่า 20 ครัวเรือนของบ้านกล้วยต้องอพยพหนีน้ำมานอนอยู่ริมทางหลายวันแล้วเพราะบ้านของพวกเขาถูกน้ำท่วมจนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ระดับน้ำสูงกว่า 2 เมตรทำให้บ้านของวนิดาที่อยู่มา 6 ปีจากที่น้ำไม่เคยท่วมแต่ปีนี้กลับต้องขนของย้ายหนี
ตั้งพี่พอดีพี่เพิ่งมาย้ายเข้ามาอยู่นี่ได้ประมาณ6-7 ปี เขาบอกว่ามันไม่ท่วมพี่ก็เลยมาซื้อที่ตรงนี้มันไม่ท่วมแต่ปรากฏว่าปีนี้มันท่วมมากเลย พอดีพี่ปลูกบ้านไว้อีกหลังหนึ่งเป็น2 ชั้น เลยก็ขึ้นไปอยู่ชั้นโน้น หลังนั้นชั้นล่างท่วมชั้นบนไม่ท่วม
ความสะดวกสบายที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหายไปเมื่อต้องย้ายมาอยู่ริมทางจากระดับน้ำที่ท่วมสูงจนมิดไปทั้งหลังชาวบ้านที่อยู่ริมถนนต้องตากแดดตากฝนจะเข้าห้องน้ำก็ลำบากส่วนตอนกลางคืนต้องคอยระวังทรัพย์สินและสัตว์มีพิษ
วันแรกช่วงประมาณ5 โมงเย็นก็ยังไหลรินๆอยู่ พอประมาณเที่ยงคืนน่ะมันขึ้นมาครึ่งขาแล้วอะเนี่ยพอแจ้งมาก็ น้ำมันก็ท่วมแล้วมิดแล้วมิดหน้าอกแล้ว
โอ้โหเร็วมากอะค่ะเก็บของไม่ทันของเสียหายเยอะเพราะพี่ไม่ได้ออกมาตู้อะบ้านสามหลังด้วยเพราะสร้างให้แม่หลังและน้องชายก็อีกหลังนึงค่ะ จ้ะสามหลังของพ่อกับแม่ต่ำกว่าของพี่มิดหลังคาแล้วมั้งพี่ยังไม่ได้เข้าไปดูงูเยอะมาก
ความเดือดร้อนของชุมชนบ้านกล้วยที่ไม่เคยเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมในรอบ 50 ปีทำให้พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตท่ามกลางภัยธรรมชาติ
เอ้ยจริงๆตรงนี้คือเป็นติดแม่น้ำใช่ไหมคะ
ในช่วงเวลาที่ความช่วยเหลือยังเข้ามาไม่ถึงชาวบ้าน
น่ะ แต่ถ้าไม่เจอบ้านถ้ายังไงก็ต้อง
ยังต้องการอาหาร น้ำสะอาด และห้องน้ำสำหรับการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน อนุชิตบุญสุขศรีถ่ายภาพ ธัญชนกศรีหเนตรชัย ทีมข่าวระวังภัย รายงาน